สวัสดีครับ เช้านี้เรามาอัปเดตข่าวคริปโตที่กำลังเขย่าอุตสาหกรรม Bitcoin Mining กันครับ ตอนนี้การขุดบิตคอยน์กำลังถึงจุดแตกหักครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ต้นทุนการขุดต่อหนึ่ง บี ที ซี ของนักขุดรายใหญ่ พุ่งขึ้นเฉียด เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และถ้านับค่าใช้จ่ายทั้งหมด สูงถึงเกือบ แสนสามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ต่อเหรียญครับ แถมรายได้จากค่าธรรมเนียมธุรกรรม ก็ลดลงเหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของรางวัลบล็อกทำให้นักขุดจำนวนมากกำไรแทบไม่เหลือครับ ในขณะเดียวกัน เครือข่ายบิตคอยน์ก็ยังคงเติบโตต่อเนื่อง Hash Rate แตะระดับหนึ่ง Zettahash ต่อวินาทีเป็นครั้งแรก แต่นักขุดรายใหญ่กลับไม่ได้เป็นผู้นำการเติบโตนี้อีกต่อไป เพราะเอกชน รัฐ และกลุ่มพลังงานทุนหนาเข้ามาแทนที่ และที่น่าตกใจกว่านั้น Ai กำลังเข้ายึดเครื่องขุดบิตคอยน์ครับ ทำไม เพราะการใช้พลังงานระดับเดียวกัน ศูนย์ข้อมูล Ai สามารถสร้างรายได้ได้มากกว่า สิบถึงยี่สิบ เท่า เมื่อเทียบกับการขุดบิตคอยน์นั่นเองครับ ตอนนี้จึงเกิดแรงดึงดูดมหาศาล ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีเริ่มเข้าซื้อและเช่าพื้นที่ศูนย์ขุด เหมือนดีลระหว่าง Google กับ TeraWulf และ Google กับ Cipher ส่งผลให้นักขุดต้องเลือกระหว่าง หนึ่ง. เปลี่ยนศูนย์ขุดไปให้บริการ Ai หรือ เอช พี ซี รับรายได้มั่นคงระยะยาว สอง. หนีออกจากกริด ใช้พลังงานต้นทุนต่ำ เช่น แหล่งน้ำไกล ก๊าซเผาทิ้ง พลังงานลมและแสงอาทิตย์ที่เหลือใช้ นี่ไม่ใช่วงจรสั้นๆ ครับ แต่คือการเปลี่ยนอุตสาหกรรมครั้งใหญ่และถาวร และในขณะที่ความยากในการขุดยังคงเพิ่มขึ้น ผู้เชี่ยวชาญคาดว่า Hash Price อาจทรงตัวต่ำต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด หากราคา บี ที ซี ไม่ดีดแรงพอ สรุปง่ายๆก็คือ อำนาจการคำนวณกำลังเป็นสงครามรอบใหม่ และ Bitcoin Mining กำลังถูกบังคับให้เปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ถือกำเนิดมา อนาคตของนักขุดจะรอด ก็ต่อเมื่อพวกเขาเลือกปรับตัวให้เร็วกว่า Ai ครับ นี่คือภาพใหม่ของโลกคริปโตที่คุณควรรู้ก่อนใคร